สวัสดีครับ ผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเป็นพระสมเด็จพิมพ์จอมพลหลังรูปเหมือนหลวงพ่อนะครับ ผม เป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผสมพวกว่านยาแล้วก็เกสรดอกไม้นะครับ องค์นี้ออกพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ สภาพองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์ฮะ สภาพเก็บดีนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะฮะ ก็จะเป็นรูปหลวงรูปเหมือนหลวงพ่อนะฮะ นี่นะครับ สภาพองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับผม เนี่ยครับ สภาพไม่ได้ใช้เลยนะฮะ นี่นะครับ พระยังลึกยังล่ำนะครับ ไม่มีบิ่นมีกระเทาะนะฮะ สมบูรณ์ดีนะครับผม ราคาแค่หลักร้อยนะครับผม ราคาแค่หลักร้อย ถือว่าไม่แพงนะฮะ หายากนะครับ นี่นะครับ ตามในหนังสือนะครับ องค์ในหนังสือยังถือว่าสภาพนี้ใช้มานะฮะ นี่นะครับ ยังสู้องค์นี้ไม่ได้นะฮะ องค์นี้สภาพถือว่าสมบูรณ์นะฮะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ห้า สอง หนึ่ง เก้า หก นะครับ พระเครื่องที่เช่าบูชาจากผมไปนะครับ ทุกรายการรับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณครับ